ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงนกเขา ว่าจะเป็นสายมงคลสายต่อต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อกิ่งทุกทุกท่านแหละครับ มื้อนี้นัดทีมงานครับ ออกรอบครับ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ออกครับ ติดฝนครับฝนตกตลอดอาทิตย์เลยครับ มื้อนี้ก็เลยนัดทีมงานมาครับ ตามมาพิกัดครับนี่แหละครับ ตรงข้ามครับโศกม่วงครับฝั่งนั้นเป็นโศกม่วงครับ อันนี้เป็น ทาง ปลาสายกุดุกครับ เดี๋ยวก็รอทีมงานครับว่าจะมีขายอะไรแน่มากครับเมื่อนี้ บรรยากาศดีครับเมื่อนี้ แดดจ้าเลยเลยครับเมื่อนี้ หลังจากที่ฝนตกเงาสองอาทิตย์ครับ
กับซอยเขา เขาไปพุ่นเนาะ
ครับนี่ละทีมงานมาอีกเลยครับท่านหนึ่ง ท่านสสเมื่อนี้เพิ่นเอาเป็ดมาสองตัวครับมาลาบ สวัสดีครับท่านสส
สวัสดีครับผม
เวียงใดก็ลงทางเวียงใดก็เมื่อนี่เตี้ย
หลงทาง บ่ได้มาโดน
แทงสั้นแล้ว
เอ้ย
กลายเป็นเตียงเงี้ยนนกเข้ากันแล้วว่าหันพุ่น
เออ
นี่แต่ที่กำขาว่าสันว่าหันพุ่น
เอาอยู่นี่มีผู้ใส่บ่
ใส่ตัว
เลี้ยวตัวหนึงติเลี้ยวหอยเตะ
ครับมันมีริ้วหอยมาสู่ครับตัวหนึ่ง
ปลาอยู่
นกปลาเด้
เตี้ย
ริ้วหอย
โอ้ ผมว่ายังได้ก็สิมีผู้ใส่ก็เลยเพิ่นไปพุ่นเลย
เออ อาเพชรจำปาดีจัดอยู่นี่
ฮะ อ่าหกโมง
หมอแล้วทางนั้นนั่นละนกอยู่ห้างนั่นละ
มันมันขันอยู่ทางพุ่นก็ได้ขันอยู่
เอารอติดตามมึงครับว่าทีมงานเผือใดแน่ที่มาครับ กำลังที่มาครับ
อืมสร้างตัวคนเป็นจังซั่นนะมันก็คอยไปคอยเป็นของเพิ่นนั่นน่ะ
ทีมงาน เอาโทรหาดาบหนงด้วย
เอ้า แกก็สิมาอยู่นะแกเป็นคนโทรหาได้ที่
เออโทรโทรหาโทรหา
โอ้รถทำงานแต่มีอุปกรณ์ไฟฟ้า
ครับมาอีกแล้วทีมงาน สายจวดครับสวัสดีครับสร้างกูเป็นเล็กดัดเอามาอีกตัว
ตัวเดียว
เตี๋ย
ผมมี
จัดของแท้ นี่ไปใส่นี่ละเนี่ย
ผมสิใส่จ้อๆผมสิใส่พระเสียง
เออนั่นละนั่นละมองป้าเขาละ
นกเก่งมาหาแต่ใส่ไก่หมันคือเก่า
ว่ามัน ว่ามันใส่ฟังเสียงใส่เอานกคือเขาละ
โทรศัพท์อันนี้เฮ็ดบันทึกเสียงมัน
ได้ว่าได้ก็บ่เป็นหยัง
ขึ้น เดี๋ยวเบิ่งกัน
เอาเป็นแต่ได้กำขาว่านกเขา
อัดเสียงโดยอัตโนมัติ
ครับ
อัดเสียงไว้
เลย
นี่แหละครับทีมงาน
ยามเขาไปไปฟังได้สิ ก็ฟังคลิปสิก็ฟังคลิปเด้อ
อาทิตย์ที่แล้ว
เขาว่างยาตัวนี้ เดี๋ยวเขาว่างยาแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วนี่บ่ได้ว่าครับอาทิตย์นี้ก็เลยมาจักหน่อยครับ
เสียงรถดับโมงนั่น
ปิดปิดอันนั้นเลย
นี่แหละบรรยากาศ
ใช่อยู่ปิด
ทีมงาน
โอ้ยจำ
ได้ยินว่าดาบหนงก็สิมาครับเดี๋ยวกำลังรอครับ
บันทึกเสียงไว้เด้อผู้ใดโทรเขา
แม่นเสียงรถ
ครับรอสร้างวันน้ำครับ
มาบ่นี่เอ๊ะคนสิอยู่หั่น
โอ้ยบอกใบก้อน
ที่เด็ดนะครับนงเพิ่นว่า
ใบก้อนบ่เอามาหรอก
นะครับนงเพิ่นก็เอาที่เด็ดมาคือกัน
เอาของไอ้วันนี่ล่ะมา
เตี้ยโอ้ที่เด็ดที่เด็ด นี่แหละครับ นกหาวอยู่เด้นั่นอยู่หมองหันพิกัดนั่น หมองปลาเขาแม่นแม่นคิ้วนั่นเหรอว่าน
อยู่อยู่หันเด้ บัดนี้เฮาเฮาลัดลงไปนี่ได้บ่ไอ้ดอน
เอานี่นี่เข้าไปจอดเถียงนี่ก็ยางลัดลงไปเลยได้อยู่
บ่บ่มีหมามาบ้านเฮา
บ่บ่บ่พุ่นเถียงพุ่นเด้เถียงใต้ลงไปอีกเด้
ไป อ๋อ พุ่นพุ่นมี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 ผู้ใส่บ่อยู่ป่าอ้อยอยู่ทางพุ่น
เออ บ่ บ่บ่นั่นล่ะทิวปลาไว้น่ะลงไปหันละ
เดี๋ยวสิไปว่า
นั่นล่นลงทะลุไปหัน
เออไปทางพี่นกหลาย
แม่นนกขันจนจนอยู่ไหม
ไอ้ไอ้โกไปทางน้ำกันก็ได้เด้อ
หมอครับพอไปพี่แล้ว
แม่นแม่น โอเค
นี่จะไปทางไหนไปทางกัน
ไปน้ำกันละไปไป
มันมีทางเขาไปวะล่ะ
นี่ย่างเข้าไปได้เยอะ ครับได้ยินว่า ท่านสารวัตรว่าจัดว่าท่านเจ้าบึงคิม ถ้ากันย่างใส่จนวิ่น หาหมองใส่ไหม เนี่ยมันต้นนี้ไงสิล่ะเดี๋ยวเบิ่ง ครับ เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งกัน ของแท้ โอ้เป็นตัวของแท้เจ้าบึงขิมจับแล้ว มวยเก่าครับ อ๋อ ลงมาเบิ่งด้วย โอ้ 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 หางบานเพ้อเวอร์ เสียงจังไดบานเนี่ยนั่นโอ้ ของแท้ครับ
ควันไหนควันใส่จำปาบ่น่ะ
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นแม่น
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น เปลี่ยนควันแล้วบาด
โอ้ควันคางกันใส่ควัน
อ่า
โอ้มาแล้วครับป้าดเถอะ โอ้ของแท้ทำแม่บานนี่คุณ อาดสนับปีกนกเอานี่
ยังไง จักเสียงในระบาดนี่
เว้ยนกอยู่นี่เสียงดีป่ะสุดตัวดิ เบิ่งดู ไม่ใช่เพราะเสียงกลางอยู่ที่ท่านสวัสดิ์แปลไงบ่ได้ เสียงมา
มาเบิ่งกัน
เอาเอาขึ้นนี่อีกบ่นี่เดียว
วันนี้แล้ว
เด
แล้วยังสิเอามาใหม่กินข้าวกัน
เด
เมื่อยแล้วเดี๋ยวไปหาพิกัดใหม่ดีๆ
นะครับโอ้เสียนสว มาแล้วครับ
ตัวยังไงบ้างตัว
ครับผมสวัสดีครับทีมงาน ปลาสดใส มาพอกันกับผมพอดี ผมเบิ่งให้ว่าถือกันละครับแต่จักสิเมนนกหยังเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเอาลงมาก่อน แต่เก่าอยู่ต้นนี่ครับมันนกเขาละครับ เขาใหญ่บ่เนี่ยเห็นยุงงิกยุงงิกหนาในครับ เออ อีกระโตดมีอยู่บ่
ปูดวะหยัง เอาไฟ
โอ้ยของแท้ละคันปับปับปันนั่น
แค่เตะ เอาดอกตะวันฉายจัดเลยเด้อบัดนี้
คือหลอกเด็กเตี่ย
ดอกเด็กเตะ
คือข้อบ่ไล่
เอา
โอ้ยของใหญ่ล่ะนั่น
ของง่ายเตะ เจือบาทนี่
โอ้ขันแม่นขันแม่นโตนผมเคยฟังอยู่นี่นกตัวนี้ใจนะครับเสียงดีพร้อม
โอ้บักง่ายบักง่ายบักง่ายใต้ข้อเตี้ยม
โอ ไล่ไล่ปีกมันคือปวดแต่ ปาดไล่สนับปีก
เปิด นกตัวนี้หัวคักขนาดเตะ
แม่นมันห่วงครับ
เอ้ย
ครับครับ ไล่สนับปีก
จัดแล้วจัดแล้วบัดนี้
โอ้
ของแท้
ถ้าแม่นโดนถ้าแม่นโดนก็นี่แม่นตาย <laughs> ตากแดดครับ
ตากแดดใส่กับแดดเลย
บ่บ่ได้ยิบนก
ถุงกับบ่ได้เอามาบัดนี้ไปพอดีไปน้ำมันนี่รถเฮา
บ่ได้เย็บนกได้สิเย็บคนได้ไหมนี่
เหยียบคนแล้วจังได๋ว่าขี่รถมามันบ่แม่นป่าหนามเนาะ
อ๋อ
ตายตายตาย
ปลดนกครับผม
เอาฉัน
ได้ยินว่าหมันท่านสสหมันเหนียว
เอามาฉัน อันเกียบห้างเอามาพี่
โอ้ตะเกียบบ่แน่นอน
อันนี้ของเฮา
หมันคักแท้ บ่แน่นอนเด้อตะเกียบ
ก่อยไงบ่
ตะเกียบห่างบ้างอันนี้ลงกับตัวเถิกก็มีเด้
เออมันไล่ไงเออมันไล่ไง
เอามาพี่อันตะเกียบห้าง
มันนกไล่ไง
แต่ว่าเบิ่งนิ้วตีนคือผู้สาวได้ล่ะ
เบิ่งกัน นี่ผู้สันทัดกันแล้วนี่
แต่ว่ากอยปูปูกอยปู
เบิ่งเด็บ่เห็นบ่
เปิดตีนมันคือ
เปิดออกมาเบิ่งดีๆกันนะ
จังได๋ยังไปจัดก่อ
เออสามวันไปกว่าพอดี
เลี้ยวมันมาบุกยัดอ่ะ
เอาละ
ถ้าแม่นมุ้ยถ้าแม่นมุ้ยผู้ใส่มาฮอดผมก็สิบอกไปใส่เพราะว่าผมเห็นผมมาฟังกับต้นน่ะมันหวง
มาบักตะวันฉาย ว่าสิย้ายบักเลี้ยวไปผัดเถียงกันที่อยู่นี่ก็ได้
ไว้อย่าพาเอาไปตองมันนกหลายก็ด้วยเนาะ คนบ่ค่อยมาเนาะ
นกอยู่ในดอนนี่แม่นอีหลี
เออมันเถียงกันอยู่
อันฝากไปทางอันแกแม่นอัน
สกม่วง
สูงม่วงเป็นแม่นทางพุ่นในวันสูงม่วง
แมน ว่านี่ตรงหามเฮาเลย
นี่ติ
แมน
โอ้ยนกเถอะ ฮะ
คนห้องอูกอยู่พุ่นไหม
เถิกนกเถิก เด้
เอา ของแท้ครับอืม
บักได้ละนกเถอะกันสร้างมัน
ค่ายเพชรบันทาจัด
มันจะมีริวเสียงหน่อย
เลี้ยวเลยของผมบังสะพายเลี้ยวเลย
บักเลียว น่าจะมันบักเลียวตัวนี้
กับตัวหนึ่งขัน
เลี้ยวปะ
เลี้ยงบ่
พ่วงพ่วงขันเสียง
แมน
บ่เลี้ยง
พ่วงพ่วง
เลียวเลียว
ฮะ
บ่บ่ตรงนกแม่ดอก เกียบห้าง
มักขนาดนี้นกแม่
เพิ่นเพิ่นมักแต่นกแม่อยู่แล้วล่ะเอา
เพราะว่าเป็นขวน
รอเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
ฮะ มาทางท่านนี่มาทาง มาทางท่านนี่
ครับอันนี้ นั่น
ของฝาก
พินาการจากตาวีครับตาวีเอามาให้นี่แหละครับ
อ่า ฝากว่าให้
ทีมงานเฮา
เอ่อเทียม
อ่ะสุดยอดครับ
นี่เพิ่นก็ให้มื้อเช้านี่
ครับ
มาเอาไปหลายแท้ผู้เดียวห่วยมันมันเก่าแล้วว่าแต่ดอก ฝากพุ่มนา สวัสดีครับทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำพองสายจวด มื้อนี้ก็มาเบิ่งต้นเก่าของบักตะวันฉายแล้วครับ ที่จัดไปรอบแรก คือเป็นสีคงยงคงยงนะสร้างวันได้บ่อนถือเลยที่นอกวันนี้ เอาก่อนกินข้าวเลยว่าขอมาเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนบ่มันย่านอีหยังได้มันใจต่ำย่านนกคดปวด แต่ที่ถือนี่มันนกหยังทันละ นี่มันนกเขาคือเก่าวะครับกับมันนกเขากับค้อนสองละต้นนี่ ตะวันฉายจัด สิเป็นนกหยังเท่าละว่าว่าเป็นนกเขาเลยติครับ คือเป็นสีปีกแดงๆโอ้แมนแมนครับผม ฮะ ของแท้ของแท้ สองแต้มแล้วตะวันฉายมือนี่ ครับตะวันฉายจัดแต้มสองครับผม เดี๋ยวมาครับ ของแท้ว่าเส้นโดน โอ้ ของแท้ครับ นกน้อยให้นกใหญ่ละวัน นกน้อยที่ก็ยังเป็นสี โอ้นกขอด หางเว้ย โอ้นกเขา โอ้ นกเขาใหญ่กับว่าเป็นนกขอดไปยังไง โอ้ มาแล้วครับนกเขาใหญ่ แต่ว่าชายจัดแต้มสอง โอ้ย นี่ครับ มาแล้วทีมงานเฮา โอ้ ของแท้ของแท้เอา เอาไปปลดพละมองกินข้าวพละกำลังตั้งวง จบคลิปก่อนมันสิตายแดด
เลาะหลังคา
ป่าใหญ่
ครับ
แดงๆน่ะที่
เขียวๆนั่น
ท่านสสพยายามนกว่า
นี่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 
โทรมารายงานว่า
เห็นบอกต้นไม้ขาวๆข้างป่าใหญ่นั่นต้นขาวๆ
จัดแล้วว่าท่าน แต่ว่าตัวนี้เต้นไปเต้นมาอยู่กับว่าเหยียบครับ
ต้นไม้
โอ้ต้น
เดี๋ยวเบิ่งกัน
ขาวๆนั่นนี่
ขาวๆนั่นติ
นี่กำลังลุ้นอยู่ครับ
นั่นภูมิมันตำซื้อกลางป่ามัน
ครับครับ
นั่นน่ะภูมิพูด
ควันยินเขาครับ
นกบ่หมานเต้นไปเต้นมาเต้นขี่ใส่หัวนกตัว
จัดอีกแล้ว
ต้นเดียวโคโลเลยอยู่หันต้นเดียวภูมิภูมิเออ
ทางนี้ก็กำลังคุ้มไฟครับนี่
ภูมิพุ่มดีขึ้นอย่างหนึ่ง
นี่ครับเพิ่น
แล้วก็บ่มีก้อนคนใจจักเที่ยไปไปแงนเบิ่งคักแล้วมื้อนั้นเบิ่งเบิ่งยังไงก็บ่เห็นบ่เห็นน้อยคนใจ
ได้เวลาแล้วครับเพิ่นแต่ว่ารอเพิ่นกัน เดี๋ยว
เฮาขี่ไปนี่มันไปตัดออกในบ้านเขาเจ้าได้เห็นบ่อยวัน
กำลังมาครับเพิ่น ว่ามันแล้วว่า
แม่นอ้อมไปนี่อ้อมไป
ซอยอ้อมไป
ซั่นนั่น
นี่ไปสอดใส่
น้ำนี่
โอ
วัด้
ของแท้เพิ่น
ออกหน้าบ้านสร้างอยู่
บ่เอาพาไปนำครับ
เคาะต้นสีน่ะ
มาเลยเพิ่นครับด้วยความเร็ว
<laughs>
อาทุ
บ่ได้ทายถ้ำตอนลงต้นบ่มันดอก
คือคักจ้า จัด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 
อ้ายบัก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปาดตัว
บักเสียงใหญ่คันโกงๆกัน
เอ
เฮ้ย
แม่นคักๆบาด
้ยบอกใจว่าบาด
เฮ้ยตัวนี้แม่
ต้นคูนนั่นติ
ฮะต้นเก่านั่นละ
เฮ้ยแม่นนี่
โอ้ยบักเสียงไงเลยครับเนี่ย
เสียงไงขันโควงๆกันเฮ้ย
แมนแมนนี่แมนแล้ว
ปาดทู่ลายนกเห็นไหม
โอ
มัน้สิขันมันสิขันเสียงคุ้งควง
สุดยอด
กันว่าไปเอาตายเลย
แมนแมนแมนตัวนี้ละ
โย มันห่มอยู่
หอมอยู่หรอกแต่ว่ามันล็อกๆกันเลย
แมนอยู่ เบิ้งต้นตัวเบิ้งศพหูเลย
สองโตเลยติจัดสองเลยติ
ยัดซองเลย
ครับ
บานนี้
ต้นเดียว
มาแล้วครับก้อนยินเขา
ไง เบิ่งตีนเบิ่งขามันทีละ
เบิ้งทีมงานรุ่น
เออ
มันเป็นตีนกา
เป็นไงล่ะน้อง
มาก
สุดยอดแล้วมั้
มากอยู่ครับมาก
แต่ว่า
อืม
เบิ่งตีน
ฉายสองแก้มเลยมาเนี่ย
เบิ่งตีนมันเป็นตีนกา
โอ้ตะวันฉาย ไม่
นี่แหละของแท้นี่เบิ่งไงกระเถิก
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
หัวมันว่าน้ำกลางออมๆเลยบาด
ครับช่วงนี้ก็ได้เวลากินเขาวแล้วครับทีมงานก็ หลายค่ายมากครับเมื่อนี้ก็นี่แหละครับ
ไข่ไข่
ทำนี่ละ แคนแคนแต่ว่าที่แน่ๆจัดไปแล้วสามแต้มครับเมื่อนี้
นี่แต่วันวะ
จัดแต้มแล้วสี่แล้วนะ
สุดยอดครับทีมงาน
บ่กินดีกว่า
สี่
ฮะ
สี่แล้วจับนองจับตะเศร้าแล้วตัวนึง
เจ้โอ้ซีเมื่อนี้ครับนี่ละครับ พิกัดใส่
มือนี่ตายสี่แล้ว
สุดยอดครับเอา
นี่หนอง
รอชมครับ ว่าหลังกินเขาแล้วจะเป็นยังไงนี่ละ
บักใบก่อนโล
เอาขออนุญาตกินเขาครับช่วงนี้
บ่ได้สิสวด
เฮ้ยบอกบอกน้อยมันไม่ใช่ปะ
หายังไง
พี่พี่พี่บอกน้อยพี่
มันเฮีย
สวัสดีครับทีมงานมิตรภาพนกเขาใหญ่ลำพองสายจวด วันนี้ก็หลังจากกินข้าวแล้วก็ เดี๋ยวนกบอกตะวันฉายไปพักไว้กินข้าวแล้วก็เลยไปเลยไปใส่ไม้ครับ กลับมาว่ามาเบิ่งบักเลียวในอยู่ทางผ่านหลังมาเบิ่งจักเตีย ปรากฏว่าดินบับบับครับ ถึกนกหยังนะว่านี่นะ เลี้ยวหอยสั้น ที่ว่านกเขาติครับเสียงตีปีกตับตับ โอ้โห เลี้ยวหอยสั้นก็จัดเด้อบาดนี้เด้อ ว่าเสียวมันง่ายไปสินะครับ เห็นนกปลามาเถียงอยู่แต่ว่าคือยังเป็นบ่เหยียบจักเทีย นั่น เลี้ยวหอยสั้น ว่านกเขาว่าเสียงตีปีกตับตับอยู่ เอาเอาลงมาเบิ่ง แม่นบ่แม่นกับหมานั่นล่ะนี่สิเป็นนกหยังท่านละ ฮะ ตัวตนเพิ่นลงมาเบิ่งกันนะ บ่แม่นนกเขาอยู่ติ นกเขาก็สามแต้มแล้วมั้งนี่ ตับตับอยู่ ฮะ แต่โพโพแม่นแท้ละเป็นโดนได้ ดูไอ้สั้นจัดแล้ว เนี่ย แต่ว่าแท้เบิ่งเอา ถ้าเพชรหินกองเขาก็ได้ ว่าเดี๋ยวมากินเขาวน้ำมูกับมาจักเทียถ้าสีได้เขา นี่ครับ ตัวต้นเพิ่น จัดแล้วเลี้ยวไว้สั้น อ่า เฉลยตัวที่สองเพิ่นละครับ ฮะ ได้ผ่าคุ้มหน้าไม้พอยี่มันคือหมานแท้เนาะ สิว่าได้เห็นเลี้ยงจักตัวอยู่ติ ฮะมาแล้วครับผม ครับคลิป
ได้ยินว่าค่ายเพชรบ้านท่า ครับหลังจากกินข้าวแล้วครับ นี่ทีมงานกำลังรอเชียร์อยู่เนี่ย มาจัดอีกพะนะ แต้มสามของมือนี่ครับเจ้าริวเพิ่น นี่ครับมาแล้วครับ โอ้ยมาโพดมาพ่อเถอะคน
แล้วมาอีกแล้ว
ฮะ เฮ้ยแม่ดามน้อง มันคือโพดแท้
บอกได้ละบาดเนี่ย
นกตัวนี้แห้งงามบาด
งามไปหนาเตะ
ว่างามสุดตัว มึงดู
มันบักใดมันบักเลี้ยวอ่ะ
มันเข้าตา มีแต่ตัวมีแต่ตัวเข้างามเนาะนกมา
ข้ามขึ้นลาย ปากน้อยๆ
นี่
ตายหน้าไปตัว
บ่มีหยังดอกบ่ต้องอะไรนั่น สุดยอดแล้วครับ มันคักมันเนี่ยผู้เดียว
ข้ามไหมตัวนี้ไหม
มันสาม ข้ามข้ามไหลนกเก้านี่
เอ้ย
โอ้ย
ตามเราไปเลี้ยงว่านกเขาเนี่ย
ไปล่องเมืองเอาไปล่องเมือง
เออไปปันกันไปเลี้ยงคน
ปันกันไปเรื่อง คือสุดยอดแล้วเนี่ย
คักเถอะเนาะบาดนี้เนาะ
โอ
เถิกบ่ล่ะจับเบิ่งดู
้
โอ้บ่เบิ่ง
บ่เถิกอยู่บ่
เถิกเถิก
บ่เบิ่ง
ปาดตัวคนจังไหนมามันนะเอาเปิดหน้าออกดูคนมันน่ะนะเพลงไหนก็
อ่า <laughs> บนหมานบนหมานน้ำผ่าไว้วีด
คืออยู่โอ้เอาครับท่านสสจัดไปครับเมื่อนี้
ธรรมดาเด้อผู้เดียว
สามเต็มโอ้
เอานกมาสองตัว
ค่ายเพชรจึงเงียนอยู่บ่ได้แล้ววะเนี่ย
ไปเลยเด้
ไปแล้วพยายามนกเรา
สามศูนย์
บาดนี้เขาได้ขี่รถไปใส่หมองมากก็ได้บาดบักตะวันฉายหมองต้นก็ว่าล่ะ
เตี้ย โอ้เอาสุดยอดครับ
ต้นใน
นี่ละทีมงานสายจวดวัก เพชรเล็กดัดเพลงไหน
บ่หมานช่วงนี้
น้อยอย่าฟ้าว่าบ้านในคำดอกตะเวนตะวันตกดิน
คัดสองเจ็ดคัดเขาสองสาม
นี่ผู้เพิ่นมันเฮา
เอ้ย
จำเป็นละ
งามพัฒนา
โอ้ สุดยอดครับ ทีมงานสายจวดวักอะ คือว่าผ่านแล้วครับ
รถวะดำนกได้ดับ
เดี๋ยวรอรุ่นครับเนี่ย นี่เขาดี ให้มันหางเงานกสุดยอดแล้ว
มึงเนี่ยไปเนี่ย
นี่แหละครับผลงานเมื่อนี้ครับ สี่เต็มครับ
ฮันได้ฮันได้ฮันได้คำ
เพราะในคำครับเขาก็บายสาม นี่ครับนี่จะตัวงามครับ ครับ จัดไปสี่เต็มครับเมื่อนี้ ท่านสวัสดิ์จัดไปหนึ่ง อันนี้ก็จัดไป ศูนย์เต็ม
ศูนย์แต้มโดนแล้ว
เอาเดี๋ยวคำกันยังว่ากันแต่เว้นมันตกดินบ่ท่านว่าดอก อาจสินอกก็ได้ค้อนสามก็ได้เอา รอติดตามครับ อันนี้เพชรเทกดัดเพิ่นกะที่กลับบ้านก่อนนะครับรถยางหัวครับ
ใช่อยู่บ่แม่นตัวหลัก
เอา มันมัน หัวรุ่นค่อยว่ากันไหม
ลงกันหลัก
โอเคครับ ไป ครับตัวนี้ก็ได้เวลาสิบหกนาฬิกาครับ ท่านสสกำลังเปลี่ยนนกลงอยู่ครับ ทีมงานก็เริ่มทยอยเอานกลงแล้วครับ พิกัด รู้สึกว่านกจะลายอยู่ครับ ครับ พอมีครับ แล้วผู้พ้นมันกับมันนะครับ ท่านสสจัดไปแล้วสามเต็ม นี่มันสิเอาอีกสักบ่เมื่อนี่ เป็นกำลังพยายามนกอยู่ กันนั้นเอาอีกก็ย่อมแพ้แล้วครับ <laughs> ใช่ไปทินกวางมามาดีแล้วเมื่อนี้ว่าถึงนอก
เงียบ
<laughs> แล้วเพชรจำปาถึงนอกแล้วเมื่อนี้ ครับกำลังสู่อยู่ รุ่น อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันไหมกันฝนบ่ตกว่าแก่ไหม
บ่โตโดด
งานบ่ ถ้าจะไปว่านปุ๋ยอยู่กันฝนตกช่วง
โอ้นกมาอยู่ไกลแต่เนาะ
เอาขี่มอไซค์ไปเอาตัวนั้น แล้วตัวนี้ผมบีบไปเอาลงดอก
ทีนี้มันน่าจะเข้าไว้นี่
กำลังขันยนอยู่ พ่อท่านทศครับครับ ดาบนงกำลังแปลวนกครับช่วงนั้น นี่ครับผลงานเป็น สี่แต้มครับ นี่ตัวงามครับ สี่ตัวครับมัน ถือว่าประสบความสำเร็จครับทีมงาน ไม่รอบต้องเนี่ยที่ที่สองครับสีเขาเนี่ย มากจัดเลยชุดใหญ่เลยวันนี้โอ้เขาท่าเขาท่าครับทีมงาน อาทิตย์หน้า อันอากาศดีก็คงสีออกรอบอีกคือเก่าแล้วครับ ครับช่วงนี้ครับ ทีมงานก็เริ่มเอานกลงแล้วครับ ว่าเป็นท่านสวัสดิ์กำคาไปหันไหม ครับ
บ่นกปลา
นกหลายอยู่ข้างบก
ลงกินเงี้ยเราไปเลยบ่มาหัวซ่าเลย
แม่น ครับบ่บ่เพียงสันละ
เอาของแท้ไปใส่แล้วมันเลยย่าน
อะไรบ่ล่ะ เพียงไหน ได้บ่
บ่มีหยังครับ
โอ้ย
ของแท้ของปลอม
ปะแต่อัน เอาไปใส่นี่ดีใจผู้นแหล้วมันยืนอยู่ในต้น
ว่ากันเลย
ไปใส่แล้วมันบินออกโอ้ยว่ามันเรียบร้อย
สรุปได้ครับแบบนี้
ยังบอกนึงอยู่ภาคน้องไป
โอเค
ใส่ไปใส่
เดี๋ยวก็สรุปได้ครับ
เขาเจ้าลงไปทางนั้นอยู่
ทีมงาน ดับนงได้ไปหนึ่งแต้มครับเมื่อนี้ครับท่านสสจัดไปสามท่านสารวัตรก็จัดไป หนึ่งแต้มครับเมื่อนี้นี่นะครับ
ฝากแค่สาวไว้ใส่เมื่อนะครับ
ทีมงาน
อ่าอ่า
นี่ครับ
ฝากสาวเมื่อนะ
สากอลืมนกคนเสียใจไหนว่าป้าใจ
ถือว่าสุดยอดแล้วเอาไปน้ำเอาไปไว้น้ำครับ เพชรเล็กดัดเฝ้าลายเลื่อมนกครับนั่น
แบ่งให้บ่เลือกจ่อยให้แกไปเอาอยู่บ้าน
อืม ครับ
ว่านกก็คือบ่ไปนั่นว่าซั่นดอกลงไหม
นี่นะครับ
บ่นกไปได้อยู่ครับสบายอยู่สาว
เอาช่วงนี้ก็คงจะ
เอ้า
กลับแล้วครับเนาะ
เอานกก็เอาใส่ไปนกก็ได้ตัว
ท่านสสก็
บ่นกไปได้อยู่
ไป
มานผู้เดียวแล้วเมื่อนี่สามแต้มเพิ่นสุดยอดแล้วโอ้สุดยอดครับสุดยอดทีมงานสายจวดอืม
เสียรถใหญ่ออกไปพุ่นน่ะเก็บตัวนู้นก็มันมันเถียงกันอยู่ไหม
ครับเหลืออีกตัวหนึ่งของท่านสส
บ่บ่ฟ้าวก็ได้ครับไปใส่ก็ได้ครับ
กำลังเถียงกันอยู่ เออนั่นละ
โอ้ยบ่ฟ้าวจังได
เอาทีมงานก็คงจะ
เนี่ยคือเก่าตัว
ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าครับจังว่ากันไหมที่กัดกับหมอเลยนะครับ
เขาเหลืองเป็นตะมาอีกอยู่ครับ
นี่ครับ ครับแมนอยู่ให้เขาเลี้ยงยังน้อยเนาะ
เขาเหลือง ปุ่นลงไปทางผมเลย
ครับ เอาครับน้องครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ทีมงานก็ลาไปก่อนครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกทุกท่านครับโอกาสหน้าว่ากันไหมครับสำหรับมื้อ
ตัวไหนเป็นตัวไหนถือตัวมัน
หมานหมานอยู่ครับมื้อนี้
นี้ก็ สวัสดีครับ
เออมันสีต่างกันอยู่เนาะ
บ่สาวอ่อนถุงมันอยู่บ่คือหมู่ครับ
อ่า